อัปเกรดมาใหม่ล่าสุดครับ พัดลมทำความเย็นติดมือถือ EAKER ดูเลยครับ ตัวนี้เป็น Semiconductor Cooler MagSafe ครับ โอ้โห เอามาทุกอย่างจริงๆ แถมมีระบบควบคุมอุณหภูมิด้วย เอ ไอ ด้วยนะครับ ช่วยเรื่องอะไร ช่วยเรื่องยืดอายุการใช้งานนั่นเองครับเขามีระบบ เอ ไอ คอยควบคุมครับ ไม่ให้เครื่องชื้นเกินไปทำให้ยืดอายุการใช้งานนั่นเอง ตัวนี้ครับเป็นในรุ่นของ จี เอ็ม หนึ่งพัน Series นะครับซีรีส์นี้มันจะมี สอง ความแรงความแรงลมมาพูดง่ายๆผมพูดแบบให้มันเข้าใจง่ายเลยนะ มี สอง ความแรง สิบห้า วัตต์และ ยี่สิบเจ็ด วัตต์นะครับ ถ้าเป็นตัว สิบห้า วัตต์เขาเรียกว่า Max ถ้าเป็น ยี่สิบเจ็ด วัตต์จะเรียกว่า Ultra นะครับ มีแบบรุ่นธรรมดาและ เอ ไอ มีทั้งหมด สี่ แบบนี้นะครับ ซึ่งผมจัดตัวสูงสุดมาเลย จะเป็นรุ่น Ultra และ เอ ไอ นะครับ ยี่สิบเจ็ด วัตต์นี่อ่ะดูรายละเอียดตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับโมเดลก็คือ จี เอ็ม หนึ่งพัน Series ที่ผมบอกไปนะครับ มีสีรุ่นเลือกได้นะครับ ก็ตรงนี้นี่น้ำหนักประมาณ แปดสิบ กรัมนะครับ ความเร็วลมสูงสุดนะครับเป็น ห้าพันสองร้อย อาร์ พี เอ็ม นะครับ round per minute ก็คือ ห้าพันสองร้อย รอบต่อนาที ความเร็วในการหมุนพัดลมนะครับ เขาบอกว่าตัวเนี้ยเย็นจนเป็นน้ำแข็งได้ และสามารถแกะออกมาทำความสะอาดได้ นี่ครอบคลุมครบครันครบเครื่องเลยนะครับ มีเป็นชิปนี่ครับ ที อี ซี Chip Cooler นะครับ ก็เป็นชิปตัวที่คอยควบคุมให้ทำความเย็นเป็นแบบเฉพาะของ EAKER นั่นเองนะครับ แบตเตอรี่ใช้งานได้นานนะครับ ใช้ได้กับทุกอย่างเลยเพราะว่ามันเป็น MagSafe ถ้ามือถือเรามีเคสข้างหลังที่เป็นตัวแม่เหล็กเนี่ยติดได้เลยจบง่ายๆหรือถ้าไม่มีในคุ้มกล่องมีให้แน่นอนนะครับอ่าอุ้ยนี่ T-Type Mounting นะครับ มี magnet มี magnet บวก plate แล้วก็เป็นคลิปอ่ามาดูกันมาดูกัน นี่ผมก็เพิ่งได้มา ผมก็ยังไม่ได้แกะยังไม่ได้เห็นตัวเลยเหมือนกันนะครับ มาเรามาดูกันครับ ว่าหน้าตาของเขาจะเป็นอย่างไรอ๋อใช่ครับ ถามว่าเหมาะกับใครครับ สายเกมสายใช้หรือว่าทำงานนานๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเครื่องมันจะร้อน มีเจ้านี่มาช่วยให้เครื่องเราร้อนช้าลง แล้วก็จะทำงานได้ดีมากขึ้น หรือว่าถ้าเล่นเกมเขาเรียกว่าไม่ lag นั่นเองนะครับอ่าอุ้ยติดออกไม่ได้ ออกจากข้างบน <laughs> อ่ะนี่เพิ่งแกะกล่องครั้งแรกครับ มันแน่นนิดนึงอึ๊บและหน้าตาของเขาเป็นแบบนี้เออแต่เปิดเทพๆได้เลยเอาใหม่และหน้าตาของเขาเป็นแบบนี้ครับ ดูกัน <laughs> โอ้โหติดแน่นจริงๆกล่อง อ่านี่ครับ โอ้ยก็แน่นอนครับ EAKER นี้เราก็รู้จักอยู่แล้วเขาทำพวกเทคโนโลยีเกี่ยวกับพวกเล่นเกม พวกคอมพิวเตอร์ พวก gadget อะไรพวกเนี้ยเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งพัดลมก็มีหลายรุ่นแล้ว อัปเกรดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้อู้ถือว่าตัวขนาดแบบกว้างอย่างนี้ใบพัดก็ต้องใหญ่แน่นอนนะครับใบพัดด้านในเห็นไหมครับ นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดใบพัดเลยอ่า จี เอ็ม หนึ่งพัน Series ที่ผมบอกไปนะครับ ถ้าเกิดเรามีเคสแม่เหล็กที่เป็นแม่เหล็ก MagSafe อย่างเงี้ยติดได้เลยปึ๊บปึ๊บจบอยู่เลยเห็นไหมครับแต่ถ้าไม่มีก็ติดได้น่าจะมีตัวติดเพิ่มให้หรือเปล่า ต้องมีแหละต้องมีอุปกรณ์เขาต้องมีอุ้ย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 นี่เดี๋ยวอ่าใช่ครับนี่มีอะไรเป็นระบบเป็นแผ่นแม่เหล็กตัวติดอะไรต่างๆนะครับใส่ชาร์จหรือว่าเป็นแบบใช้แบบคลิปหนีบก็ได้ถ้ารู้สึกว่าบางทีมันไม่แน่นอะไรเงี้ยใช้คลิปหนีบได้อุปกรณ์มีให้พร้อมครับคู่มือพร้อมจบโอ้โอเคเลยนะครับเห็นไหมพวกนี้เขาเตรียมมาให้พร้อมอยู่แล้วนะครับสมัยนี้แต่ถ้าเรามีเคสแค่นี้จบติดได้เลยอย่างนี้นะครับอ่าสบายมาเดี๋ยวมาดูที่ตัวนี้กันก่อนนะครับตัวนี้อ่าไม่แน่ใจนะครับเป็นระบบไร้สายหรือเปล่าหรือว่าจะต้องเปิด อันนี้ไม่ใช่ไร้สายนะครับก็คือจะต้องเสียบแบตเข้าไว้อาจจะเสียบเข้ากับไฟบ้านหรือ power bank หรืออะไรก็ได้นะครับนี่ อ่ะแล้วก็บอกว่าแกะได้อ่ะเรามาลองแกะกันดูกัน จะพังไหมนะ <laughs> อ๋อนี่นี่เปิดอ่าเห็นไหมครับเปิดแกะเอ้าไม่ใช่ดิครับสามสี่ห้าหกเอาเจ็ดใบถูกแล้วแต่ว่าพัดลมสีขาวเมื่อกี้ผมมองข้างบนเหมือนว่าสีน้ำเงินนะครับเนี่ยเปิดอย่างนี้ปุ๊บพวกใบพัดต่างๆที่แบบมันชอบมีฝุ่นไปติดอย่างเงี้ยทำความสะอาดได้เลยถ้าเป็นรุ่นอื่นๆทำไม่ได้นะครับแต่ฉีดน้ำล้างก็ไม่ได้เดี๋ยวจะพังนะครับแบบนี้คือเราสามารถถอดมาเช็ดทำความสะอาดตรงบริเวณใบพัดอะไรพวกนี้ได้หมดเลยดีมากเลยนะครับเสร็จแล้วก็ปิดกลับไปได้นะครับปิดกลับไปใช่ไหมให้ถูกต้องมันจะมีแง่งๆอยู่ตรงนี้ใส่แง่งเข้าไปตรงนี้แล้วก็หมุน เอ๊บอ้าวเฮ้ย <laughs> ถูกข้างไหมเนี่ยมันจะต้องมีอ๋อมีจุดมีจุดด้วยมีจุดมีจุดกับแง่งมีสองอย่างอ่ะโอเค โอ้ โอ้เราต้องดูให้ดีครับดูแง่งกับดูจุดให้ดีมันจะหมุนแล้วก็เข้าลงแก๊ปอะไรแบบนั้นนะ อึ๊บ เอ้ยหาไม่เข้าไม่เจอ อ่าหัวหางหัวหางอ่านี่เราดูหัวก่อนหัว หัวหางหัวหางอ่าเราหัวกับหัวให้ตรงกันอย่างนี้ ปึ๊บโอเค <laughs> ดูหัวหางให้ตรงนะครับอ่ะแกะได้เห็นไหมมาเรามาลองเปิดใช้งานทำความเย็นกันดูครับผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเย็นแบบไหนเขาก็จะมีสายที่เป็น Type C อุ้ยสายอย่างหนาเลยนี่ อ่าได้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 สายอย่างหนาอย่างนี้ค่อนข้างมั่นใจแน่นอนเป็น ซี ทู ซี นะครับมาลองใช้ดูกัน ซึ่งในวันนี้นะครับผมเสียบใช้กับ power bank ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับติดกับ power bank ไปแล้วก็เสียบไฟเข้าปุ๊บอย่างนี้ ทำงานอะไรไหมอ่าทำงานเลยครับนี่เห็นไหมครับตัวนี้ครับมันจะมีสามโหมดให้ปรับครับหนึ่งคือโหมดธรรมดาอยู่ตรงกลางนี่ครับสังเกตไหมครับธรรมดา เอ ไอ กับ Ice นะครับถ้าอยู่เฉยๆแบบนี้เอ้ยนี่ก็เย็นแล้วเนี่ยเห็นไหมนี่เห็นเป็นไอขึ้นมาแล้วครับนี่คือคือเย็นแล้วแต่ให้ต้องการแบบเหมือนเร่ง speed ความเร็วพูดง่ายๆให้มันเป็นน้ำแข็งเลยดันไปทางขวาครับโหมดไอเห็นไหมครับ เสียงมันจะแรงขึ้นมาวื้อแล้วก็ทำความเย็นให้แบบเป็นน้ำแข็งเลยนะครับอ่ะระหว่างนี้เราพูดไปเรื่อยๆแล้วปล่อยเข้าไปดูนะครับว่ามันเจอน้ำแข็งเกาะตรงนี้ได้จริงอย่างที่เขาบอกหรือเปล่านะครับส่วนด้าน เอ ไอ นี่ครับอย่างที่ผมบอกไปมันจะเป็นตัวช่วยกำจัดความชื้นในเครื่องเผื่อบางทีเราใช้แล้วมีน้ำแข็งเกาะหรือมีหยดน้ำอยู่อะไรอย่างเงี้ยให้เราเปิดโหมด เอ ไอ ครับเขาจะเช็คว่าเอ้ยตอนเนี้ยเครื่องเราอาจจะชื้นเกินไปเขาก็จะเป็นการเป่าลมเพื่อให้ไล่ความชื้นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อยืดอายุการใช้งานของพัดลมครับเพราะส่วนใหญ่พัดลมพวกเนี้ยจะมีปัญหาเวลาใช้งานก็เพราะว่า มันเป็นน้ำแข็งแล้วปุ๊บเป็นน้ำแล้วก็ค้างไว้ไม่ยอมทำความสะอาดนั่นเองนะครับการมี เอ ไอ ตัวนี้จะช่วยยืดอายุการใช้งานนะครับเป็นสิ่งที่ Anker เขาคิดมาให้เราเลยนะครับอ่าสวยนะอย่างนี้ก็ไฟ อาร์ จี บี เล่นอะไรสวยงามอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะเป็นน้ำแข็งเมื่อไหร่เริ่ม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 แล้วเริ่มแล้วเฮ้ยแต่เย็นจริงนะโอ้โห ดูดิ โอ้จับแล้วเป็นรอยนิ้วอย่างนี้เลยอ่ะ รู้สึกถึงความเย็นเหมือนแบบหยิบจับของในช่องฟรีซอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าโอเค เราปล่อยทิ้งไว้ก่อนสักพักหนึ่งนะดูความมันจะเย็นขนาดไหนนะครับมาดูตัวอื่นก่อนอันนี้เราปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับอ่ะเอ นี่ครับพวกคลิปหนีบคือบางคนไม่ได้มีเคสที่เป็นแม่เหล็กอะไรแบบเนี้ยเราก็ใช้คลิปหนีบตัวนี้ได้นะครับหนีบเข้ากับตรงด้านข้างเครื่องตรงนี้อ่านี่นี่นี่เขาจะมีด้านข้างเครื่องตรงนี้เห็นไหมครับ อึ๊บอ่า โอเคการหนีบนะครับคือเราต้องอันนี้ต้องหนีบด้านเครื่องใช่ไหมครับนี่อันนี้คือเครื่องเราจะอยู่ฝั่งนี้เพราะฉะนั้นที่ตรงเข้าเครื่องนี้ก็ต้องเอาหันด้านนี้แล้วก็ใส่ขึ้นไปอย่างนี้ กดก่อนก็ได้จะได้ใส่ง่ายกึ๊บอย่างนี้อ่าเวลาใส่กับเครื่องเราจะได้ได้นะครับตรงนี้ก็ใส่ด้านนี้เลยมันจะมีช่องตรงนี้เพื่อหลบสายชาร์จสายชาร์จจะไม่โดนนะครับได้อยู่ได้อยู่อ่าโอเคแต่ตรงนี้ผมมีแม่เหล็กก็ไม่เป็นไรก็ถอดส่วนบางคนที่ไม่มีแม่เหล็กแล้วไม่อยากใช้คลิปนะครับนี่เขามีแผ่นนี้ให้ครับแผ่นนี้จะเปรียบเสมือนเป็นแม่เหล็กข้างหลังของเราอย่างนี้พอเอามาติดปุ๊บมันก็จะติดกับตัวนี้อย่างนี้นั่นเองนะครับเออติดด้านนี้ด้านนี้ก็จะติดกับตัวนี้นะครับอ่าประมาณนั้นนะเลือกใช้งานได้อยากใช้แบบไหนเลือกได้เลยนะครับมาตัวนี้ครับเย็นพอหรือยังมาดูกัน นี่โอ้ โหเย็นเฉียบเลยนี่จับปุ๊บไปในน้ำเลยทิ้งไว้น้ำแข็งขึ้นแน่นอนครับแบบนี้แต่จะต้องทิ้งไว้นานสักนิดหนึ่งประมาณนั้นนะอ่า รอดูไหมเราเปิดโหมดไอซ์แล้วนะเรารอดูนะว่ามันจะออกมาเป็นน้ำแข็งเมื่อไหร่แล้วมันจะเป็นขนาดไหนนะเราไปเร็วๆเลยแล้วกันนะครับ อ่ะผ่านไปประมาณสิบแปดนาทีครับดีก็เย็นประมาณนี้ครับถามว่าเป็นน้ำแข็งแบบขนาดแข็งนั้นก็ยังไม่ถึงครับแต่อย่างเงี้ยเรียกว่าก็เป็นเกล็ดครับก็คือจับไปแล้วแบบเย็นเลยเหมือนเกล็ดน้ำแข็งแบบนั้นนะครับเฮ้ยก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับคือขนาดนี้มันก็เกินแล้วแหละปกติถ้าโดนมือถืองี้มือถือก็เปียกหมดใช่ไหมล่ะครับมันก็เปียกพอแค่ให้รู้ว่าแบบเฮ้ยเออมันสามารถทำงานได้ถึงขนาดนี้เลยจริงๆนะครับจากนั้นเดี๋ยวเราใช้โหมด เอ ไอ ครับอ่าเขาจะได้แบบปุ๊บอ่ะโอเคทำความสะอาดของเขาไปอย่างนี้เราเช็ดน้ำออกนิดนึงก็ดีนะครับก่อนเก็บนะเวลาใช้งานเป็นน้ำแบบนี้เดี๋ยวมันจะชื้นนะครับ เปิบเช็ดสักนิดอ่าแล้วก็เปิดโหมด เอ ไอ ไปตรงนี้เขาก็จะจัดการของเขาเองให้เรียบร้อยนะครับนี่เฟี้ยวมากยังไม่หมดแค่นั้นนะครับตัวนี้ไม่ได้ใช้ได้แต่กับไฟบ้านอย่างเดียวครับเราสามารถต่อกับนี้แล้วก็เสียบเข้ากับโทรศัพท์ตัวเองได้เพื่อในการใช้อย่างนี้ได้นะครับจะใช้แบตร่วมกับโทรศัพท์นะครับแต่แบบนี้ก็จะทำให้โทรศัพท์นั้นแบตหมดเร็วขึ้นนั่นเองนะครับแต่ก็คือแล้วก็เพื่อบางทีแบบใช้ไม่นานอะไรอย่างเงี้ยสามารถใช้แบบนี้ก็ได้แต่ไม่ค่อยแนะนำเพราะแบบนี้เราก็ต้องใช้แบตของโทรศัพท์ในการไปตรงนี้ด้วยสรุปแบตมันจะหมดเร็วขึ้นเครื่องก็จะร้อนขึ้นนิดหน่อยนะครับแต่ถามว่าถึงเวลาที่จำเป็นต้องใช้ใช้ได้เหมือนนี้เหมือนกันนะครับอ่าเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับสำหรับพัดลมทำความเย็นนะครับก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นสายกงสายเกมอย่างเงี้ยพลาดไม่ได้เด็ดขาดนะครับเพราะว่าต่อให้เราแบบ เล่นเก่งแค่ไหน แต่ถ้าเครื่องมันร้อนเครื่องมัน lag กำลังจะเล็งยิงปั๊บปุ๊บเครื่องกระตุกเขาอัดมาก่อนเราก็เรียบร้อยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าทำให้เครื่องเราเย็นอยู่ตลอดก็จะลดอาการ lag แล้วก็เพิ่มโอกาสที่จะชนะขึ้นได้นะครับ นี่คือพัดลมทำความเย็น eaker GM หนึ่งพัน Series นะครับ ชอบรุ่นไหนตัวไหนก็จัดได้อะมีงบมากหน่อยก็จัดตัว Ultra นี้ไปเลยนะครับ ยี่สิบเจ็ด วัตต์ แต่ถ้าเกิดงบน้อยหน่อยก็เอาตัวธรรมดาตัว Max พอ สิบห้า วัตต์ ก็พอใช้ได้นะครับ แต่ไม่เท่านี้อันนี้ก็คือเย็นมากกว่านั่นเองเฟี้ยวมาก และใช้ได้ทุกเครื่องแน่นอนไม่ต้องห่วงครับจะติดด้วยแม่เหล็กติดด้วยคลิปหนีบหรือเป็นจานเนี่ยได้หมดมีหมดเลยนะครับอ่ะอยากได้บ้างก็สินค้าที่ผมจะให้วิดีโอหรือลิงก์ใต้วิดีโอเลยนะครับ eaker GM หนึ่งพัน ว้าว สายเกมห้ามพลาดเด็ดขาด